สวัสดีค่ะทุกคนมนเองนะคะ ก็วันนี้มนจะมา UNBOX ชุด ที่มนไปแลกเทศกับรุ่นพี่ที่มนรู้จักมานะคะ นี่ก็คือสภาพกล่องที่มนได้นะคะ คือยับเยินมาก เดี๋ยวมาแกะกันเลยว่ามันเป็นชุดอะไรนะคะ ก็อย่างแรกที่มนเจอก็จะเป็นวิก ก็อย่างต่อไปก็จะเป็นชุดน้องนะคะ ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะ ว่ามนแลกเทศเป็นชุดอะไรมานะคะ มนแลกเทศเป็นชุดรันเหมาจาก Black Butler นะคะ แล้วก็มีถุงอะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในถุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างแรกที่มนหยิบก็เป็นถุงใส่ prop ของน้องนะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นกระดิ่งตรงข้อเท้านะคะ แล้วก็กิฟดอกไม้ตรงบนหัวน้องนะคะ ก็อย่างต่อไปจะเป็นตัวชุดของน้องแล้วนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นเสื้อคลุมด้านนอกนะคะของน้อง คือผ้ามีลายคือสวยมากมนชอบผ้ามีลายมากเลยนะคะ นี่สวยมาก ก็อย่างต่อไปก็เป็นตัวชุดแล้วนะคะ ตัวชุดของน้องมีซิปด้านหลังด้วย แล้วก็ผ้าเป็นผ้ามีลายนะคะ ดีเทลก็จะเป็นประมาณนี้ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นที่คาดเอวของน้องนะคะ เป็นงานผ้าหนัง แล้วก็เป็นเชือกผูก แล้วก็ตรงด้านข้างเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นถุงหอมนะคะ แล้วก็ถุงเท้าของน้อง รูปเต็มๆที่มนคอนมนแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ใครอยากติดตามผลงานของมนสามารถไปติดตามได้ทั้ง IG แล้วก็เฟซส่วนตัวของมนได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ